ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมัสวีค่ะ คือวันนี้นะคะวีจะมาทำคลิปวิดีโอในแนวที่แบบว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ ในวันที่หมดไฟของตัววีเองที่วีเคยผ่านมานะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้ฟังเรื่องราวของวีแล้วมันจะมีกำลังใจทำให้อยากจะสู้ต่อนะคะ ในวันที่เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราอยากจะทำไม่ได้สักทีนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองฟังเรื่องราวของวีตรงนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปฟังนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้วีได้ทำคลิปสนุกๆครั้งต่อไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ต้องขอเท้าความไปก่อนว่า ประมาณแบบ10 ปีที่แล้ว คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยวีอะค่ะ เป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นแอร์มาแบบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนาะ คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหมือนใครหลายๆคนที่กำลังนั่งดูคลิปของวีอยู่ตอนนี้นะคะ คือแบบว่าเห็นแอร์อยู่ในสนามบินอะไรอย่างเงี้ย แอร์โฮสเตสเดินลากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันอยากจะเป็นแบบนั้น ฉันแบบว่าอยากจะไปอยู่ณตรงนั้น อยากจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เขาเดินลากกระเป๋าได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มสวยๆอะไรอย่างนี้ วีก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะทุกคน แล้วก็บอกตัวเองมาตลอดว่าเฮ้ยเราอะจะต้องเป็นแอร์ให้ได้ หลังจากนั้นนะ พอวีรู้อะคือตอนนั้นรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ มัธยมนะคะ พอเรารู้เราก็มุ่งมั่นเรียนภาษาของเรา คือตัววีค่ะ วีเป็นคนที่แบบว่าชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้ววีก็คือตัดสินใจแบบไปทางภาษามาโดยตลอดอะทุกคน คือวิทย์คณิตนี่เราไม่เอาเลย เราเอาภาษาอย่างเดียว <laughs> เพราะวีรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เราเรียนแล้วเราชอบนะคะ พอตอนเรียนอยู่มัธยมเนี่ยวีก็เรียนทางภาษานะคะ คือไม่ได้เรียนแบบว่าวิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรมา เพราะวีรู้ว่าวีอะจริงๆแล้วว่าอยากจะเป็นอะไร พอเท้าความกลับไปยังจำได้อยู่เลยว่าแบบตอนนั้นน่ะที่จบมัธยมอะค่ะ แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเล่มอนุสรณ์ใช่ปะของแต่ละโรงเรียนอะทุกคนแล้วมันก็จะมีหน้าของนักเรียนทุกคนใช่ไหมแปะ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 ไว้เขาก็จะถามว่าเฮ้ยโตขึ้นอะอยากจะเป็นอะไร สิ่งที่วีตอบเข้าไปนะตอนนั้นน่ะก็คือแอร์โฮสเตสตอนนี้ยังมีอยู่เลยอะทุกคนเป็นอะไรที่แบบมองกลับไปแล้วเราแบบภูมิใจนะที่วันหนึ่งเราอะสามารถทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นน่ะให้วีเล่าก่อนแล้วกันว่าวีอะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ด้วยความที่ตอนเด็กๆอะค่ะทุกคนวีเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สวยไม่ได้สูงแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งเหมือนใครหลายๆคนที่เขาแบบว่ามีโอกาสได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ซึ่งวีเนี่ยไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์มานะคะทุกคน แล้วก็คือเราก็เลยต้องถีบตัวเองพยายามที่แบบว่าเรียนภาษาอังกฤษให้มันเก่งๆนะคะ โดยการที่ตั้งใจเรียนนะคะทุกคน แล้วแบบตอนเด็กๆวีจะโดนบูลลี่มาก เพราะว่าวีเป็นเด็กแบบตัวเล็กๆที่แบบว่าไม่ได้สวยอะแล้วฟันก็เหยินนะทุกคน คือแบบว่าอารมณ์แบบไม่ได้สวยเลยนะคะ แล้วแบบวีก็โดนบูลลี่มาว่าเนี่ยแกไม่สวยแกตัวก็ดำแกแบบภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งเตี้ยก็เตี้ยจะไปเป็นได้ยังไงอย่าใฝ่สูง แล้ววีก็แบบ เฮ้ยมึงต้องด่ากูแรงขนาดนั้นเลยเหรอคือตอนนั้นเป็นแบบเพื่อนเราเองนะคะที่แบบว่าด่าเราแล้วก็ไม่ได้ให้กำลังใจเราแบบว่าเฮ้ยคนอย่างมึงอะทำไม่ได้หรอกโหยมึงอย่าใฝ่สูงเป็นแอร์อะไรเขาเอาแต่คนสวยๆหุ่นดีๆแบบว่าหน้าสวยๆกันทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็แบบรู้สึก น้อยใจนะที่เพื่อนเราเองอะมาว่าเราขนาดนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยวีเป็นคนที่ไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากใครเลย แม้กระทั่งครอบครัววีเองนะคะครอบครัววีก็ไม่ได้แบบว่า support ให้วีทำอาชีพนี้นะคะ เพราะเขาไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ แล้วนะตอนนั้นนะคะวีก็เก็บคำดูถูกตรงนั้นนะเป็นแรงผลักดันของเรา คือเราก็ไม่ได้ไปโกรธเขานะ แต่เราแค่บอกเขาว่า แล้วเราจะทำให้ดู จริงๆแล้วคือแบบไม่มีใครเชื่อทุกคนเชื่อป้าตอนนั้นนะก็มีแต่คนที่แบบหัวเราะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไม่ได้หรอกมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละอะไรแบบเนี้ยแล้วบวกกับณตอนนั้นโอเคที่เรียนมหาลัยอะค่ะเราก็พยายามตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษพยายาม remind ตัวเองตลอดว่าจริงๆแล้วเราอยากทำอะไรจริงๆแล้วเราอยากเป็นอะไรหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีฝันแบบอยากเป็นแอร์ตั้งแต่เด็กเหมือนวีแต่ว่าคือเหมือนกับมีฝันที่แบบเอ้ยโตขึ้นไปอยากจะเป็นอะไรคือความฝันในวัยเด็กอะทุกคนเราก็ต้องหา tool หาเครื่องมือที่จะไปถึงมันตอนนั้นอะที่รู้เลยอะคือแบบว่าแอร์เนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะตอนเด็กนะคะที่ต้องพูดภาษาอังกฤษให้เก่งแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนคุยเก่งเป็นคนที่แบบ เข้ากับผู้โดยสารได้นะตอนนั้นรู้แค่นั้นจริงๆไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ skill อะไรบ้างไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะทุกคนแล้วคราวนี้ก็ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆทุกคนและในระหว่างทางอ่ะมันก็โดนบูลลี่มาอยู่ตลอดเว้ยว่าแบบเฮ้ยหน้าอย่างมึงอ่ะเป็นไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกอย่าไปทำสายการบินอะไรต่างชาติหรอกโอ้ยภาษาอังกฤษมึงอ่ะสอบให้รอดก่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกแบบอันนี้เพื่อนเรานะเพื่อนเราในสมัยที่แบบเราเรียนอยู่แบบมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกที่แบบว่า มึงต้องด่ากูขนาดนี้เลยเหรอวะ คือแบบ กูเป็นเพื่อนมึงนะทำไมแบบมึงต้องแบบแบบพูดขนาดเนี้ยคือบางอย่างอะทุกคนถ้าพูดให้กำลังใจไม่ได้อะไม่พูดเลยก็ดีกว่าถูกปะแล้ววีก็แบบ ท้อนะตอนนั้นเนาะก็เริ่มแบบท้อเลยจริงๆว่าเฮ้ยหรือว่าแบบเราจะเป็นไม่ได้จริงๆหรือว่าเราจะแบบทำไม่ได้เราคงไม่สวยจริงๆเราคงไม่เก่งจริงๆความพยายามของเราแบบคงไม่มีความหมายจริงๆอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็เริ่มเหมือนกับว่าเริ่มถอยอะค่ะเริ่มแบบไม่พัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองไม่ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทต้องการอะไรบ้างสมัยนั้นน่ะที่แบบยังไม่มี Instagram Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีกลุ่มไทย Cabin Crew อะค่ะทุกคนคือแบบนานมากแล้วเนาะตอนนั้นก็จะเป็นกลุ่มของ Air Hostess อะไรอย่างเงี้ยวีก็เข้าไปดูกลุ่มนั้นแบบเกือบทุกวันนะคะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ย Air Hostess เขาทำอะไรบ้างเขายังไงบ้างเขานู่นนี่นั่นอะไรยังไงมี requirements ยังไงณตอนนั้นเราก็เริ่มศึกษาเริ่มแบบว่าดูแล้วสมัยนั้นไทย Cabin Crew ค่ะมันจะมีแบบว่าสัมภาษณ์ Air Hostess ของแต่ละสายการบินเนาะแล้ววีก็เข้าไปอ่านสัมภาษณ์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นคนคนนั้นน่ะเราอยากไปทำงานกับบริษัทต่างชาติอะเราอยากจะได้แบบประสบการณ์กับที่ใหม่ๆอะแล้วสิ่งที่ทำให้มีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ คืออยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมคนที่มาดูถูกเราอะเขาก็ไม่ได้ดูได้ดีไปกว่าเราเลยนี่หว่า คนที่เขามาว่าเราอะเขาอยากทำอะไรบ้างกับชีวิตของเขาอะ วีก็เลยตัดสินใจนะคะ พยายามเลิกคิดกับคำดูถูกตรงนั้น เลิกแบบว่าเอามาใส่ใจ แล้วก็มุ่งมั่น แล้วตอนนั้นแบบหมกมุ่นอยู่กับเว็บไทย Cabin Crew มาก เพราะว่าเราอ่านว่าการที่จะเป็นแอร์โฮสเตสให้ได้เนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง เราจะต้องมี skill อะไรบ้าง ภาษาอังกฤษเราต้องดีขนาดไหน แล้วก็ไปสะดุดจริงๆกับ สายการบินของตะวันออกกลาง เพราะว่าเราอยากท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ เราอยากไปท่องเที่ยวไปแบบหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้ว่าถ้าเราอะอยากจะเป็นแอร์ของสายการบินตะวันออกกลาง เราต้องเก่งภาษาอังกฤษมากๆ เราต้องแบบว่าพูดภาษาอังกฤษให้ได้ แล้ววีก็เลยตัดสินใจนะคะ กลับมาฮึดตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราอะค่ะใช้คำดูถูกที่เราเคยมีมาตลอดอะคำที่เขาบูลลี่เรามาตลอดในชีวิตอะเก็บมาเป็นแรงผลักดันของเรานะคะ ว่าเราอะจะทำให้ได้ แล้วพอเรียนจบอะค่ะทุกคนวีก็ได้ตัดสินใจ คือวีรู้ว่าโอเค การที่เราเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่ไทยเนี่ย คือมันช่วยเราอย่างนึงแหละ แต่วีอยากจะเปิดโลกของตัวเอง ก็เลยได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าวีอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ วีก็เลยได้ตัดสินใจบินไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะทุกคน คราวนี้พอเราไปเรียนเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มได้รู้ภาษาอังกฤษเราก็เริ่มแบบว่า improve ขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ ในตอนนั้นก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแบบหลายๆอย่างอะค่ะ จุดๆนั้นนะตอนที่เรียนอยู่มันก็ต้องคิดใช่ไหมว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไร ถ้าเราเรียนจบมาแล้วเราจะทำยังไง แต่ว่าในหัวเราอะคือ เรารู้สึกเรายังไม่ complete ตรงนี้ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กอะการเป็นแอร์โฮสเตสของเราอะมันยังไม่ได้แบบว่า เฮ้ยฉันได้มันมาแล้ว มันยังไม่ได้ถึงจุดๆนั้นนะคะ แล้วประจวบกับวีอ่ะก็จะไปกับอเมริกาไทยอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะบ่อย เวลากลับมาทีไรอะค่ะ ก็จะมีสายการบินเนี่ยมารับนะคะ เราก็ไปสมัคร แล้วเราก็แห้วไปสมัคร แล้วเราก็แห้วเป็นอย่างเงี้ยแบบหลายรอบมาก จน เกือบจริงๆว่าจะเลิกแล้วอะค่ะ แล้วครั้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยที่กลับมาก่อนที่วีจะไปเรียนต่อปริญญาโทอะค่ะ วีก็ กลับมาแล้วประจวบกับที่กาตาร์เนี่ยมาที่ไทยพอดีนะคะ ครั้งที่วีจะได้ แล้ววีก็เลยตัดสินใจโอเควีจะลองไปเป็นครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน เพราะวีเริ่มรู้สึกท้อแล้ววีเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วบวกกับ ตอนนั้นวีมีแฟนนะคะ ก็คือแฟนเก่าของวีอะค่ะ คือเขาไม่ได้ support เราในสิ่งที่เราอยากจะทำวีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ขนาดคนใกล้ตัวเราอะยังไม่ support เราเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเธอแบบเอ้ยถ้าไม่ได้แบบก็พอดีกว่าไหมไปหาอะไรทำอย่างอื่นไปแบบ สู้กับอย่างอื่นดีกว่าไหมด้วยความที่เรายังเด็กอะนะตอนนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมแบบ ไม่มีใครที่จะ support เราเลยมันอาจจะไม่ใช่ทางของเราแล้วจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนวีก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเลิกกันดีกว่า เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้กับคนที่เขาไม่ support เราไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามนะคะวีก็เลยตัดสินใจเลิกค่ะ แล้ววีก็ไปสมัครครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยทุกคนวีก็ จำได้ว่าตอนนั้นน่ะสนามที่ได้อะเป็นสนามกรุงเทพนะคะ ก็คือกาตาร์เนี่ยมาที่กรุงเทพวีก็เริ่มมีประสบการณ์แล้วไงว่าการไปสมัครแอร์เนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงแบบไหนแล้วแบบเราก็เริ่มมีประสบการณ์จากการที่เราตกรอบมาหลายๆรอบอะทุกคนคือมันตกรอบเยอะจนเรารู้เชิงแล้วว่าเอ้ยเราจะไปทางไหนดีนะคะ แต่ครั้งสุดท้ายอะทุกคนวีก็คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ พอวีไปอะค่ะวีก็เริ่มรู้แล้วเราก็แบบ ทำให้มันเต็มที่ที่สุด พยายามทำให้มันสุดความสามารถของเรา ยังไงครั้งสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงช่างมัน เราได้ตัดสินใจแล้วจริงๆว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เราก็เลยโอเคทำให้มันเต็มที่จริงๆ พอไปผ่านด่านแรกผ่านด่าน pre screen อย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปสมัครแอร์ของวีนะคะว่าเป็นยังไง ผ่านด่าน English test ผ่านหลายๆด่านไปอะค่ะ เราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยหรือว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งของเราอะไรอย่างเงี้ย บวกกับว่าเราก็อธิษฐานขอในใจด้วยอะทุกคนว่าแบบเอ้ยขอให้เราได้ขอให้เราได้ขอให้เราได้ต่อให้แบบผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่เราก็ต้องมีความหวังนิดนึงเนาะเราก็หวังแล้วสุดท้ายอะค่ะ พอวีผ่านเข้าไปถึงรอบfinal ได้นะวีก็รู้สึกว่าดีใจแบบดีใจแบบ ดีใจมาก แต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกใครแม้กระทั่งครอบครัววีก็ยังไม่ได้บอกใครเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเป็นการที่กลับมาเยี่ยมครอบครัวเฉยๆ แล้วเราก็จะบินไปเรียนต่อที่อเมริกาเหมือนเดิมนะคะ และณตอนนั้นโอเควีก็ผ่านไปถึงรอบ final วีก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันจะแบบ มันจะได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบมันเป็น final แล้วเขาจะ accept เราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแบบ reject มาอะไรอย่างเงี้ยวีก็เลยตัดสินใจโอเค คือยังไม่คาดหวังกับมันมาก เพราะว่าได้ยินหลายๆคนนะบอกมามากเลยว่าแบบต่อให้เราจะแบบ ผ่านไปถึง final แล้วก็อาจจะโดน reject มาทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะวีก็เลยไม่ได้บอกใครเลยทุกคนก็คือเก็บไว้เป็นความลับกับตัวเองนะคะ แล้วเราก็ตัดสินใจบินกลับไปที่อเมริกาอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็กลับไปเรียนต่อนะคะ แล้วพอกลับไปเนี่ยเรียนต่อไปประมาณ 2 เดือนค่ะทุกคน แล้ววีก็อยู่ดีๆนะคะ ก็มีอีเมลเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นเมลที่แบบcongratulations อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะให้เราไปตรวจร่างกายนะคะทุกคน แล้ววีก็แบบเฮ้ยดีใจมากอะดีใจมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยความพยายามของเรา มันสิ้นสุดแล้วมันแบบว่ามาถึงแล้วมันได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยจาก 9 ครั้งที่สมัครมาทั้งหมดอะมันได้แล้วอะมันพูดไม่ออกมัน speechless อะทุกคนคือเป็นอารมณ์ที่แบบเฮ้ยฉันทำได้แล้วหรอมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นวีก็ยังไม่บอกใครอีกค่ะไม่บอกเพื่อนยังไม่บอกอะไรเลยที่อเมริกาหรือว่าที่ไทยเราไม่ได้บอกใครเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันโดน reject ได้ตลอดเวลาคือเรามีหวังแต่เราก็ต้องยอมรับกับความเสียใจยอมรับกับความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนวีก็เลยโทรไปบอกมาม่านะคะมาม่าที่บ้านก็บอกว่ามาม่าเนี่ย หนูได้อันเนี้ยหนูควรจะทำยังไงดีทั้งที่ตอนนี้หนูกำลังเรียนอยู่แล้วแบบ หรือหนูควรจะไปดี หรือหนูควรจะเรียนต่อดี หรือหนูควรจะไม่เอาหรืออะไรยังไงนะคะ แล้วเท้าความไปนิดนึงทุกคนจำได้ปะว่าตั้งแต่เด็กๆอะวีไม่เคยได้รับการ support จากครอบครัวเลย คือแม้กระทั่งแม่วีเองเขาไม่ได้สนับสนุนว่าเฮ้ยเราจะทำได้เราจะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยเขาดีใจกับเราเว้ย แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอลูก เฮ้ยถ้าได้เหรอ ก็ลองไปดูไหมอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็กลายเป็นว่า เขามาสนับสนุนเรากับสิ่งที่เราอยากจะทำอะทุกคน วีก็เลยแบบ เอาไงดี คือณตอนนั้นแบบสั่นแล้วแบบทำอะไรไม่ถูกอะทุกคน เฮ้ย เอาไงดีวะ เราจะทำยังไงดี นั่นแหละทุกคน วีก็เลยตัดสินใจ โอเค ไปตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็ ส่งผลร่างกายไปที่กาตาร์นะคะ เขา accept มาเนี่ย เขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมา แล้วก็บอกว่าวันเดินทางของเราเป็นวันนี้นะ แล้ววีอะค่ะ มีเวลาแค่แบบ 7 วันในอเมริกาที่จะตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปที่โดฮานะคะ คือย้ายไปที่โดฮา แล้วมันเป็นอะไรที่เร็วมาก แต่วีรู้ว่า เฮ้ย ฉันต้องทำอะ มันเป็นอะไรที่ฉันแบบว่าใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอะ มันเป็นอะไรที่แบบเราต้องการมาตั้งแต่เด็กอะ เราก็เลยตัดสินใจแบบไม่ลังเลเลยว่าโอเคเราจะไปนะคะ ณ ตอนที่เราไปถึงที่กาตาร์ค่ะ วีก็ยังไม่ได้บอกใครอีกทุกคน แม้กระทั่งเพื่อนสนิทวีก็ไม่ได้รู้นะคะ มีแต่ครอบครัววีนะคะที่รู้ เพราะว่าวีรู้สึกว่าวียังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดน reject ได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราอ่านข้อมูลมาเยอะ แล้วแบบบางคนโดนส่งตัวกลับบางคนนู่นนี่นั่น บวกกับว่าวีเนี่ยมีแผลเป็นที่วีไม่ได้declare เขาไป วีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวีอาจจะโดนส่งกลับหรือเปล่า วีอาจจะไม่ได้เป็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้ววีก็เลยโอเคไม่ได้บอกใครเลยนะคะ แต่ในระหว่างที่อยู่กาตาร์เนี่ยเราก็พยายามตั้งใจเรียนตั้งใจ train ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันเต็มความสามารถเท่าที่เราจะทำได้ทุกคน แล้วมาวีอะมาเริ่มบอกจริงๆก็คือวีมาบอกทุกคนจริงๆอะก็คือวีจำได้เลยเป็นวันที่วี train เสร็จแล้วได้รับ wing เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนั้นเป็นวันที่วีอะ โพสต์ลง Facebook ว่าขอบคุณตัวเองนะที่ไม่ยอมแพ้ เพราะการไม่ยอมแพ้ทำให้เรามีวันนี้นะคะทุกคน มันก็เลยเป็นอะไรที่วีรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆนะวียังจำความรู้สึกตัวเองณตอนนั้นได้อยู่เลยอะทุกคนว่าแบบเฮ้ยเราสู้มาแบบตั้งนานอะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายอะพอมันได้อะมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบชื่นใจแล้วเราแบบมึงก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าวีอะไรอย่างเงี้ยคือมันบอกไม่ถูกอะมันไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงนะคะนะความรู้สึกตอนนั้นมันแบบมันตื้นตันไปหมดอะสิ่งที่เราสู้มาทั้งหมดอะมันได้แล้วนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็เป็นเรื่องเล่าของวีวันนี้ว่าวีก็มีอารมณ์เหมือนทุกคนนะที่แบบท้อที่แบบนอยที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเลิกไม่อยากไปต่อแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินอะไรที่พยายามมาทำไมมันไม่เห็นผลเลยวีก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะทุกคนแต่สิ่งที่วีอยากจะบอกเลยอะคือว่า จริงๆแล้วอะเราไม่รู้เลยนะว่าถ้าเรายอมแพ้ไปแล้วอะ ครั้งที่เรายอมแพ้มันอาจจะเป็นครั้งของเราก็ได้อีกหนึ่งครั้งที่เราลองอ่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งครั้งที่เราทำได้ก็ได้คือพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพแอร์โฮสเตสหรอกทุกคนกับทุกๆอย่างกับทุกๆอาชีพที่เราพยายามที่เราอยากจะทำอะค่ะขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็อย่าให้คำดูถูกของใครอะมาทำอะไรเราได้อะทุกคนวีว่า ทุกคนทำได้ แล้ววีอะทุกคนก็จะแบบชอบถามตัวเองตลอดว่าถ้าเราอะไม่ทำสิ่งที่เราอยากจะทำวันนี้อีก 10 ปีข้างหน้าเราจะเสียดายหรือเปล่ากับสิ่งที่เราอะไม่ได้ทำวีจะถามตัวเองกับคำถามนี้มาโดยตลอดค่ะทุกคน ซึ่งณวันนี้มองย้อนกลับไปอะถ้าวีอะเลือกที่จะไม่มาเป็นแอร์วีจะเสียดายหรือเปล่า คือคำตอบวีอะคือเสียดายมากนะทุกคน อย่างน้อยอะเรายังได้รู้ว่าอาชีพเนี้ยเป็นยังไง ถึงแม้กระทั่งว่าโอเควีอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นอาชีพที่วีจะทำไปตลอดชีวิตอะค่ะ แต่มันทำให้วีรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเด็กๆอะที่เราใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะตอนเนี้ยเราทำได้แล้วนะ แล้วมันทำให้วีรู้สึกภูมิใจในตัวเองแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายเลยกับการที่แบบกว่าจะมาถึงตรงนี้ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความพยายามหรือความสามารถของเราอะค่ะ คือเหมือนกับที่วีพูดไปอะค่ะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสมัครมาแบบ3ครั้งแล้ว4ครั้งแล้วยังไม่ได้เลยงั้นก็พอดีกว่าไม่เอาแล้วไปทำอย่างอื่นละกันอะไรแบบเนี้ย คือวีรู้สึกว่ามันเป็นการทิ้งความฝันตัวเองง่ายเกินไปอะค่ะทุกคน เพราะว่าวีรู้สึกว่าวีสมัครเยอะแล้วนะ แต่มันก็มีคนที่สมัครเยอะกว่าวีแล้วได้ มันก็มีคนที่แบบพยายามมากกว่าวีแล้วสุดท้ายเขาก็ได้อะค่ะทุกคน คือ มันก็เลยเป็นอะไรที่วีอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าอย่าท้ออย่าถอยนะคะ แม้กระทั่งว่าโอเคตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราอะค่ะก็ใช้เวลาเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ได้ในการที่แบบว่าเตรียมตัวเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้แบบว่าพร้อมเมื่อตอนที่เขากลับมารับสมัครอีกครั้งหนึ่งนะคะวีรู้สึกว่าเราควรจะใช้เวลาเนี้ยให้เป็นประโยชน์แล้วก็พัฒนาตัวเองทั้งในเรื่องของบุคลิกภาพทั้งในเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับอาชีพนี้นะคะทุกคน ใครอะค่ะที่เคยคิดอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้อย่าถอยแม้จะท้อนะคะทุกคน แล้วความสำเร็จอะค่ะมันจะเป็นของเรานะคะ ขอให้เรื่องที่วีเล่าอะค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเนาะที่กำลังท้อลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง แล้ววันหนึ่งอะค่ะทุกคนเราจะได้พูดได้เต็มปากว่า เมื่อตอนที่เราอยากเป็นแอร์เราอะเคยได้ทำแล้วนะ ครั้งหนึ่งอะเราเคยแบบว่าคว้าฝันของเรามาได้สำเร็จแล้วนะ วีเป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคน ถ้ามีอะไรอยากจะถามนะคะ สามารถแชทมาหากันได้เลยนะทุกคน วีค่ะอยากจะให้ทุกคนสู้กับความฝันของตัวเองนะ เพราะวีอะคือ been there done that อะทุกคนคือวีอะก็เคยผ่านจุดๆนั้นมาแล้ววีเข้าใจมากๆหลายๆคนที่แบบท้อจังเลยวีก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคน อาจจะดูเรื่องราวของวีเป็นตัวอย่างนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายกว่าที่วีจะได้ไปทำงานกับสายการบินระดับโลกนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนเนาะลองสู้แล้วก็อย่าลืมความฝันของตัวเองอะค่ะที่สำคัญเลยอยากจะเป็นอะไรต้องได้เป็นนะคะทุกคนถ้าทุกคนนะคะชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาเม้าท์มอยกับวีใหม่นะคะทุกคนวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย